แล้วเจ๊ขายอะไรเจ๊
เจ๊ไปขายเสื้อผ้าเนี่ย
ขายเสื้อผ้าเป็นไง
ขายไม่ได้ วันนี้ได้สองตัว
พูด
Okay. Yeah.
สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับผมกับสารพัด Channel นะครับผมวันนี้นะครับสารพัด Channel นะครับไม่ได้มารีวิวอาหารนะครับ
Okay. Yeah.
นี่คือครั้งแรกนะครับที่ผ่านมาแล้วก็มาแวะที่ตลาดนี้นะครับ ดูครับบรรยากาศตอนเย็นคนเลิกงานนะครับรถ วันนี้นะครับเราจะมาสอบถามแม่ค้ากันนะครับว่า ยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้ อาชีพแม่ค้าเนี่ยมันจะอยู่ได้กันหรือไม่นะครับผมนี่แม่ค้าโดยตรงนะครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขายดีไหมพี่
เงียบเลย ขายไม่ได้หรอก
ขายมากี่ปีแล้วแบบนี้เนี่ย
อ๋อ นี่เพิ่งมาขายเขาไม่ให้เข้าตลาด
อ๋อ
มาขายเพราะตลาดเขายังปิดเขาไม่ให้เราเข้าไปขายในตลาดแล้วก็
ก็ ตั้งตั้งทั้งวันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ วันนี้เพิ่งจะได้สองร้อย
โอ้โห วันนี้ขายได้สองใบ
ทั้งวัน ค่ะ
ใบละร้อยนะครับผมถูกมากนะครับผมท่านผู้ชมดูครับ ครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมีโอกาสได้มาคุยกับแม่ค้านะครับผม
อ่ะคุยกับน้องเขา
เจ๊ขายดีไหมเจ๊
เอาเร็วๆมา
ขายดีไหม เงียบ ไปเรื่อยๆใช่ไหมเศรษฐกิจอย่างเงี้ย
ขายไม่ดีเลย
แล้วเจ๊ขายอะไรเจ๊
เจ๊ก็ขายเสื้อผ้าเนี่ย
ขายเสื้อผ้าเป็นไง
ขายไม่ได้ วันนี้ได้สองตัว
พูดดังๆพูดดังๆพูดให้
วันนี้ขายได้สองตัว
พูดให้ ครับ
ทุกวันนี้จะอดตายอยู่แล้ว
จะอดตายอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
ผมก็พ่อค้านะ
เออสั่งให้เราหยุด เราหยุดแล้วมัน
ผมท่านผู้ชมครับ เราไปสอบถามแม่ค้าแล้วนะครับเปิดทั้งวันเพิ่งขายได้สองร้อยนะครับท่านผู้ชม เป็นยังไงครับสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ครับ
นู่นหอมแดงนู่นหอมแดงขายได้กิโลแล้ว
ขายดีไหมครับ ขายดีไหมเจ๊ มาขายนานยังที่นี่ครับ
อ๋อเดี๋ยววันจันทร์จะเข้าตลาดแล้วค่ะ
ตลาดใกล้ๆเราใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อคือคือเขาให้ไม่ให้ขายในตลาดเราก็มาตรงนี้ต่อ
เออเพราะว่ามันหยุดนานก็เลยไม่ไหวก็เลยมามาลงขาย
ใช่ปากเราต้องกินทุกวันอะนะ
ใช่ค่ะ
อืม
เดี๋ยววันจันทร์วันจันทร์เขาเขาให้เข้าไปขายแล้วค่ะ
อ๋อ สู้ๆครับ ขายดีๆวันนี้เปิดบินยัง
ได้ได้ห้าร้อยแล้วค่ะ
โอ้โหสุดยอด
Okay. Okay. Yeah.
ขายในตลาด
วันจันทร์นี้ก็จะเข้าแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะเพราะว่าเขาโทรมาบอกแล้วว่าวันจันทร์เข้าขาย
อืมครับผมสู้ต่อไปสู้ไปด้วยกัน
ค่ะ
ครับ ครับผมเรา ไปต่อนะครับท่านผู้ชม อือหือปลา ปลาหมึกเก้าสิบบาท ขายดีไหมครับ
ก็พอได้ค่ะ
โอ้โห หนวดปลาหมึก
ค่ะ ปลาหมึกคอหมึกสด
<laughs> ขายกี่วันแล้วพี่ดิ
ขายนานแล้ว
อืม ขายดีไหม
ก็พอได้ค่ะ
ปกติรีวิวอาหาร
อ๋อจากจาก
<laughs> สารพัด Channel สารพัด Channel ครับผม
นี่คอหมึกนะคะโลละเก้าสิบบาทค่ะไม่แพงค่ะ
ครับผม เอาฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อย
ฝากร้านด้วยนะคะร้านปลาหมึกสดค่ะ ค่ะถนนบางปลานะคะ
ถนนบางปลานะครับผมท่านผู้ชมครับใครผ่านไปผ่านมาครับหนวดปลาหมึกโลละเก้าสิบบาท
มีขายค่ะคางหมึกคอหมึกหางหมึกค่ะหนวดหมึกค่ะทุกอย่างเก้าสิบบาทค่ะโลละเก้าสิบนะคะ
ถนนบางปลาครับท่านผู้ชม
ถนนบางปลาค่ะ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
อืมแม่ค้ามาขายตั้งแต่ห้าโมงถึงประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ
โอ้โห
ดึกเหมือนกันค่ะ
ขายดีมาก
จ้า
ขอบคุณท่านผู้ชมเราไปต่อ ผมเริ่มเหนื่อยแล้วครับท่านผู้ชม หมูโลละร้อยโอ้โห สุดยอด ขายดีไหมครับพี่ มีสองฝั่งถนนเลยนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับเจ๊ขายดีไหม
พอได้ค่ะ
พอได้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
มาลงช่วงบ่ายสองค่ะ ถึงทุ่มหนึ่งค่ะ
บ่ายสองถึงหนึ่งทุ่มนะครับท่านผู้ชมผ่านไปผ่านมานะครับไข่นะครับมีเป็นเบอร์นะครับผมไข่สดๆนะครับ
จ่ายเบอร์
ถนนบางปลาใช่ไหมครับเจ๊
ใช่ค่ะ
ครับผมถนนบางปลาครับเลิกงานนะครับผมหรือมีโอกาสได้ผ่านนะครับ แวะมาได้นะครับ ครับผมทุกท่านครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้คือเป็นคลิปพิเศษนะครับผม ผมรู้สึกว่าบรรยากาศตลาดนัดตอนเย็นนะครับผมไม่ค่อยได้เดินนะครับผมวันนี้นะครับมาเก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็ก่อนจบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ๆของสารพัด Channel ไว้ด้วยนะครับผม นี่แหละครับคืออาชีพพ่อค้าแม่ค้านะครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ก็ต้องจ่ายค่าแผง ปากต้องกินท้องต้องอิ่มทุกวันนะครับ คลิปต่อไปสารพัด Channel นะครับจะพาท่านผู้ชมไปชิมอะไรนะครับไปรู้จักกับอะไรนะครับ อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ๆของสารพัด Channel ไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ